สวัสดีค่ะทุกคนเรามาขึ้นยอดฟ้ากันด้วยดีกว่าเนาะ เนาะเรามาขึ้นยอดฟ้าด้วยขาว ขาวกับฟ้าเนาะนี่เราก็พับสามเหลี่ยมแล้วก็แม็ก เราก็วางให้ได้ระยะเนาะเท่าๆกันเนาะ เราก็พับสามเหลี่ยมแล้วเราก็นิ้วชี้ดุล ขึ้นเนาะ จีบหน้านาง สีขาวกับสีฟ้าหวานมากเลย เนาะสีขาวสี มันขึ้นสีฟ้าแล้วทีนี้ สลับสีสีเขาจะได้หวานเนาะ เริ่มสวยแล้วนะ เอาแต่ละช่องไฟให้เท่ากันเนาะ แต่ละช่องไฟเราก็จับแบบให้เท่า ให้เท่ากันเปี้ยนะ เขาจะได้สวย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อืมพอเราได้ยอดปุ๊บเราก็ต่อเนาะเอาใบตองต่อ เพราะว่าใบตองเขาสั้นเนาะนี่ เราก็จะขึ้นแม่แล้วเราก็เอาใบตองต่อ แม็กให้แน่น นี่ค่ะเนาะยอดฟ้าเนาะ บายศรียอดฟ้า